สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นะครับ เรามาอัปเดตนะครับราคาเหรียญนะครับของคริปโตกันนะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
โดยก็จะเน้นไปที่เหรียญใหญ่ๆ แล้วก็เหรียญที่นิยมกันนะครับ ก็มาไล่กันเลยตั้งแต่ลูน่านะครับลูน่านั้นก็มีอาการ ค่อยๆบวกขึ้นมานะครับเช้านี้นะครับอย่างที่ลุงได้เคยขีดเส้นแล้วก็ตีไว้นะครับ ลุงก็จะทำเป็น reference เอาไว้นะครับว่าจังหวะของมันนั้นก็ยังคงไซด์เวย์ด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดต่ำลงมาก็จะมาที่ราคา 0.0095 ได้นะครับ เราก็รอ ตั้งรับไว้ที่นั่นก็ได้นะครับว่าจังหวะของมันตอนนี้ก็คือลักษณะอาการก็คือออกด้านข้างนะครับ ยังคงรักษาแนวเทรดที่ 0.01 สตางค์นะครับ ก็คืออยู่ 0.01 สตางค์นะครับ ซึ่งคาดว่าในวันที่ 20 กว่าๆนี้นะครับ มีโอกาสแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือนับไปอีกประมาณวันนี้วันที่ 12 ใช่ไหมครับ ก็อีกประมาณ 7-8 วันก็จะมาบริเวณนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นนะครับ มาที่ 0.1415 นะครับ เราก็รอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าจังหวะ ของการขึ้นลงของราคานั้น โดยดูโดยรวมส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเรานับตัวที่มันสวิงสูงสุดสวิงต่ำสุดนี่นะฮะ ก็จะเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นมานะครับ ก็ออกแนวอาการกราวไปในทางบวกนะครับสำหรับลุงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นคิดไปในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ว่าเราก็ถ้าเกิดว่ามันลงมาอย่างรวดเร็ว เราก็ต้องรีบช้อนซื้อนะครับ ถ้าสมมติว่า จังหวะเขาสวิงปูดลงมาเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งรับไว้แถวๆ 0.0095 นี่ก็ น่าจะรับได้นะครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะดีดกลับขึ้นมาด้านบน ก็ จะเป็นช่องทางที่ทำกำไรให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกล่าวไปล่วงหน้านะครับ แต่ถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้นะครับ ราคามันก็จะมีโอกาสกลับขึ้นมาที่ 0.015 แล้วก็ ขึ้นไปที่ 0.018 นะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสไปค้างที่ 0.022 นะครับเรามีโอกาสนะครับ ราคามันก็จะค่อยค่อยๆขึ้นไปนะครับ ตามเส้นที่เส้นเขาที่คำนวณมานะครับ เป็นฟิโบนัชชีนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะไปตกอยู่ที่สูงสุดที่ประมาณ 0.61618 นะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเงินบาทไทยสำหรับลูน่านะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญเงินบาท USD นะครับก็เหมือนเดิมๆนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะของมันก็ มันเหมือนจะลุงก็จะซ้ำพูดซ้ำเดิมๆนะครับประเด็นก็คือเพราะว่ามันเป็น sideway ออกด้านข้างเหมือนเดิมๆนะครับก็เลยต้อง พูดคล้ายๆเดิมๆ ก็เหมือนเดิมยืนยันคำเดิมคือแน่นอนว่า ต้องรอช่วงประมาณอีกหลายวันนะครับข้างหน้านี้นะครับก็คือประมาณ20 กว่าๆนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะ ทำยังไงได้บ้างนะครับก็ถ้าเกิดท่านที่อดทนทนลนไม่ได้นะครับก็ อาจจะตั้งขายไว้ล่วงหน้าที่ราคา ตัวนี้ก็น่าจะขายที่ 0.000300 ก่อนเลยนะครับคือขายที่ใกล้ๆก่อนถ้าเกิดท่านอดทนไม่ได้แต่ว่าถ้าจริงๆก็คือราคาที่เขาจะวิ่งขึ้นไปถัดไปนี่ก็จะไปที่ 0.0040 นะครับแนวๆนั้นนะครับถ้าเกิดอดรนทนได้นะครับต้องทนรวยให้ได้ก็ ทนถือไปถึงราคาที่ 0.0005 55 หรือ 60 นะครับก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ใจเย็นนะครับราคามันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ดูท่าทางแล้วก็จะมีโอกาสถ้าเป็น time frame day ตอนนี้ก็จะมีโอกาสสูงสุดที่ 0.00070 นะครับแต่ถ้าเราไปดู time frame week นะครับว่าเขาจะมีโอกาสไปที่เท่าไหร่นั้นก็จะ บอกได้ว่าราคามันก็จะไปทางที่ควรจะเป็นที่ประมาณ 0.00080 นะครับก็ประมาณ 80,000 ครับก็คือตัด 3 ตัวข้างหน้าตัด 0 3 ตัวข้างหน้านะครับ ก็ยังคงมีแนวโน้มไซด์เวย์ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับราคานะครับจริงๆถ้าเกิดเรามีความหวังก็จะน่าจะเป็นตัว เปลี่ยนแปลงราคาแล้วก็คือถือยาวนี่ก็คือจะได้ตังค์เยอะนะครับ ยิ่งทนถือยาวยิ่งได้ตังค์เยอะนะครับเราก็ ยังไงต้องเข้ามาดูทุกวันแล้วเราก็ต้อง ตั้ง mindset ของเราว่าเราจะต้อง ทนถือต่อไปนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบไว้ในคลิปก่อนก็คือ เกิดเป็นนักลงทุนต้องมีใจอดทนนะครับก็ต้อง อดทนนะครับใครทนนานได้กว่านะครับก็เป็นผู้ชนะนะครับ ในสนามนี้มันจะต้องมีการอดทนนะครับถัดมานะครับมาดูที่ราคาของตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin ของเมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้น เนี่ยจังหวะนี้ก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่เขาพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับเราต้องขายบริเวณนี้เนี่ยเห็นไหมว่าจังหวะของมันนะ จริงๆเราบอกว่าตรงนี้น่าจะอาจจะเป็นแนวรับนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้เขาพุ่งขึ้นไปเห็นไหมครับว่าจังหวะเขาพุ่งขึ้นไปเป็นเวลาเท่าไหร่ใครทราบบ้างครับ ลุงก็ไม่จำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ดูนะครับว่าราคามันพุ่งขึ้นไปตอนไหนนะครับลุงก็ แต่ก็ดีใจกับท่านที่ขายทำกำไรได้นะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่พุ่งขึ้นมาแล้วก็ สร้าง เขาเรียกสร้างชาวดอยเอาไว้นะครับเป็นจุดดอยสูงสุดจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับเป็นจุดสำคัญคืออะไรครับคือจังหวะถัดไปคือถ้าเกิดเขาจะพุ่งขึ้นไปเนี่ยเขาจะต้องมาทดสอบที่บริเวณเส้นตรงนี้นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ เราต้องลองลากเอาไว้ก่อนนะครับสร้างเส้นตรงนี้นะครับคือเส้นน่าสนใจนะครับว่าเขาพุ่งขึ้นมาสูงนะครับถึงจุดนี้นะครับถึงจุดนี้นะครับคือเส้นนี้นะครับใช่หรือเปล่านะครับก็ต้องประมาณนั้นนะครับก็คือ ราคาอยู่ที่ 80,000 นะครับให้ 800,000 นะครับขออภัยนะเพราะนั้นตรงนี้ราคาตัวนี้ก็จะมีโอกาสย้ำราคาเดิมกลับขึ้นมานะครับเขาก็จะมีโอกาสกลับขึ้นมาที่ราคาเดิมของเขานะครับเราก็ ต้องจดจำจังหวะเดิมจดจังหวะที่เขาเคยเทรดได้นะครับจังหวะที่เขาเคยย่อตัวขึ้นมาชนได้นี่นะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็เคยเป็นจังหวะที่กลับขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นไปถึง 800,000 นะครับแล้วก็มีคำสั่งขายลงมานะครับเสร็จแล้วจังหวะถัดมาเขาก็มีโอกาสเป็นเส้นโดจิแล้วพุ่งขึ้นยาวขนาดนี้แล้วก็ย่อตัวลงมาเห็นไหมสองจังหวะเท่ากันนะครับท่านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นลุงเคาะให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่า ตรงเส้นนี้เส้นที่1เขามีโอกาสสร้างชาวดอยเสร็จแล้วถัดมาเขาก็มีโอกาสสร้างชาวดอย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการพุ่งขึ้นมาเป็นนิมิตหมายที่บ่งบอกว่า มีโอกาสมีจังหวะแล้วก็มีแนวโน้มของวาฬที่จะ พุ่งขึ้นมาแบบนี้ได้อีกรอบนึงนะครับเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับต้องติดตามแล้วก็ต้องลงทุนเอาไว้นะครับต้องคอยติดตามแล้วก็รอจับจังหวะแบบนี้อีกทีนะครับเขาจะเป็นจังหวะแบบนี้ก็คือขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้นมาเขาอาจจะเดินทางเลียบมาแล้วก็พุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับพอพุ่งขึ้นมาเสร็จอันนี้ก็จะเป็นอันจังหวะ2อย่างคืออันตรายกับไม่อันตรายนะครับอันตรายที่1ก็คือ เมื่อเขาพุ่งขึ้นมาแล้วก็ย่อตัวลงมา จังหวะแบบนี้ก็คือเขามีโอกาสที่จะลงมาด้านล่างอีกนะครับอันนี้เราก็ต้องรอจังหวะ ที่แบบว่าเราต้องซื้อถูกนะครับหมายว่าพอเขาย่อตัวลงมาด้านล่างปุ๊บนี่แล้วเขาพุ่งกลับขึ้นไปอยู่เส้นเทรดเดิมนี้ก็ถือว่าตรงนี้ จะเป็นจุดที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับนี่ เดิมทีนี้เขาพุ่งขึ้นไปใช่ไหมครับแล้ววันถัดมาเขาก็พุ่งขึ้นไปแต่ว่าเขาก็มีการย่อตัวลงมาแรงนะครับก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป มีแรงเหวี่ยงมีแรงสวิงนะครับแรงสวิงขึ้นสวิงลงอย่างนี้นะครับอันนี้เรา จังหวะถ้าเราเห็นแบบนี้ปุ๊บนะครับอย่างตัวนี้มันพุ่งขึ้นไปแล้วก็มาเป็นโดจิใช่ไหมครับเราก็รักษาเส้นเทรดมาบริเวณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ราคามันต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็มีโอกาสที่จะร่วงฟูดลงมาเพราะฉะนั้น จังหวะนี้ก็คือเราก็ต้องรอดูเราก็ต้องตั้งรับนะครับว่า2จังหวะนี้ก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาต่ำอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณ 600,000 นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ2จุดนี้มันเป็น2จุด ที่มันจะต้องลงมา test ทดสอบอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น เราก็อาจจะต้องตั้งซื้อไว้รอที่ 680,000นะครับ ตั้งซื้อรอไว้เลยนะครับ ไม่ว่ายังไงมันต้องมีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็รอทดสอบกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้เราก็เตรียมตัวล่วงหน้านะครับ ทุกคนครับก็อยากจะให้ ทุกคนได้ตังค์เพราะฉะนั้นท่านต้องรอซื้อทิ้งไว้เลยนะครับ ตัวนี้ของตัว Crypto Exchange นี่เขาก็ดีตรงที่ว่าสั่งซื้อไว้นานได้เลยนะครับ เราพอมันซื้อได้เมื่อไหร่เราก็ค่อยเข้ามาขายเมื่อมันเด้งขึ้นมาบนเส้นเทรดใช่ไหมสมมติว่าเราซื้อที่ 680,000ใช่ไหมครับ ซื้อทิ้งเอาไว้ ซื้อทิ้ง เอาไว้รอเลยนะครับ ถ้าเกิดมันร่วงลงมาถึง 680,000เราก็อาจจะซื้อได้ทันทีปุ๊บเข้าไปเสร็จแล้ว มันก็จะดีดกลับขึ้นมารักษาแนวเทรดก็คือบริเวณเส้นเดิมตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้กำไรจาก 680,000มันก็จะขึ้นมาที่ 700,000 กว่าใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำไรเราก็อยู่ที่เราจะขายหรือไม่ขายหรือจะ เก็บเงินเอาไว้ หรือว่าเก็บต้นทุนที่ต่ำๆเอาไว้ แล้วก็ ถือยาวต่อไปก็จะได้กำไรนะครับก็พิจารณาดูนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ส่วนลุงก็ ยังหาทุนไม่ได้นะครับ ลุงก็พร่ำเพ้อต่อไปนะครับ ก็ แล้วแต่ท่านนักลงทุนที่เคารพทั้งหลายจะนำไปพิจารณานะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เตือนก่อนนะครับว่าควรใช้สติและใช้ความชำนาญส่วนตัวนะครับ ในการที่จะ ทำตามอย่างที่ลุงได้บอกไปนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะสวยงามนะครับ มี 2 เส้นนี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มี 2 เส้นขึ้นด้านบนนะครับ มี 2 เส้นลงด้านล่าง แล้วก็มี 2 เส้นที่ขึ้นไปทดสอบแนวเดิมนะครับ คือเขาจะมาย้ำจุดเดิมนะครับ สูงสุดที่ตรงบริเวณนี้มันก็มีโอกาสหมายความว่า แนวจังหวะที่จะขึ้นถัดไปนี้เขาก็มีโอกาสที่จะมาสร้างเส้นแนวเทรดที่บริเวณ 800,000นะครับในโอกาสแบบนี้เราต้องดูว่า จังหวะนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดู time frame week นะครับว่าให้เขายืนยันหน่อยนะครับว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าจังหวะของ เขาเป็นมา2 week แล้วนะครับ คือ week ที่แล้วกับ week นี้นะครับ ดูให้ออกนะครับ ดูให้เห็นนะครับ คือมันจะมีหลาย มี indicator หลายตัวที่มันบดบังนะครับ ก็ดูนะครับว่าจังหวะของมันในการขึ้นสูงสุดในการลงต่ำสุดของเขานะครับ จังหวะลงต่ำสุดนี้บริเวณนี้นะครับ ถ้า จังหวะขึ้นสูงสุดของเขานั้น เขาก็จะค่อยๆยิงตัวขึ้นไปนะครับ ไปที่บริเวณเส้นที่มีการคำนวณเอาไว้นะครับ ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ ก็คือ800,000นะครับ พอขึ้นไปมันก็จะค่อยๆขึ้นไปแนวโน้ม ก็มีโอกาสทำกำไรได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ที่เขียน ตัวนี้ไว้ตอนแรกว่าจะเป็นกำไร แต่ประเด็นก็คือมันยังไม่คงไม่เข้าแกลบเท่าไหร่นะครับนั้นก็ ละไว้ในฐานที่พอจะเข้าใจ ทีนี้เราก็ไปดูภาพใหญ่โดยรวมของมันนะครับ การทำงานของมันหรือการเดินทางของมันเนี่ยก็จะค่อยๆเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขาก็คือมีเส้น200วันอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ยังถือว่าใน time frame week นั้นยังคงมีแนวโน้ม sideway up นะครับ แล้วก็ราคาก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นได้นะครับแล้วถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปเขาก็จะไปที่800,000แล้วก็ไปที่ 1 ล้านนะครับมีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนอาจจะจ้องทำกำไรได้ยังไงนะครับ ราคาเขามาทาง 20,000 หรือประมาณ 700,000 นี่มานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปเขาก็จะต้องขึ้นไป 800,000 นะครับ อันนี้ลุงก็มโนภาพไปนะกันนะครับ อันนี้เป็น time frame week นะครับ ของค่าเงินบาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของ USD นะครับของ time frame week ก็ ราคาตอนนี้ก็อยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แต่เราก็ต่ำกว่าเส้น200วันด้วยนะครับทั้งที่เป็นกราฟของ Bitcoin เหมือนกันนะครับ ของฝรั่งนี่เขาต่ำกว่าเส้น200วัน แต่ของไทยนั้นเหนือกว่าเส้น200วันนะครับสำหรับ time frame week นะครับพิจารณาดูนะครับว่าตัวไหนจะน่าสนใจหรือตัวไหนพอจะเป็นไปได้มากกว่ากันนะครับ นักลงทุนก็พิจารณาดูดีๆนะจังหวะก็จะเป็นเช่นนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบโดยตรงๆแบบนี้นะครับว่า จังหวะนั้นมันมีโอกาสเป็นอย่างไรนะครับ เส้นเราก็ประเมินค่าราคาที่มันจะไปสูงสุดนะครับ ตัวเส้นที่มันจะไปล่าสุดก็คือจะไปที่ 20,000 มันจะกลับไปที่ 20,000นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 19,000 ใช่ไหมครับ 19,000 มันก็จะกลับไปที่ 20,000นะครับ การสวิงขึ้นสวิงลงของราคาของเขา ก็พิจารณาดูดีๆนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็ค่อยๆ sideway บวกขึ้นไปนะครับสำหรับตัว BTC นะครับ ทีนี้มาดู ETH นะครับ ETH นี้ ลงมาต่ำมากนะครับ จากเดิมทีนั้นอยู่ที่ 50,000นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 48,000นะครับ หมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าตอนนี้ราคาเดิมทีเนี่ยก็จะเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะ sideway ออกด้านข้างถึง sideway down นะครับ จังหวะแนวโน้มต่ำสุดที่คาดว่าจะเป็นไปได้ก็อยู่ที่ 45,000นะครับ ก็เราก็อาจจะตั้งรับไว้ที่ 45,000นะครับ จังหวะถัดมานะครับ แต่ว่ามันคือจุดที่ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดๆจริงๆนะครับ เป็น new low นะครับ เป็น low ใหม่นะครับ ก็ตามทฤษฎีถ้าเกิดมี new low ใหม่ก็ต้องมี new low ใหม่ถัดไป เพราะฉะนั้น โอกาสมันก็จะมาลงมาที่ประมาณสัก 44,000หรือ 42,000นะครับ จังหวะก็เราก็รอให้ดู รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะมีโอกาสเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเก็งเดิมๆเนี่ยเขาก็จะมาที่ราคา 50,000 51,000นะครับ เราก็ขึ้นไปที่ 57,000ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ เราก็เอาใจช่วยนะครับทุกคนครับ ให้เขาค่อยๆกลับขึ้นไป ทีนี้เราไปดู US ดอลลาร์กันบ้างสำหรับ ETH นะครับ ETH ดอลลาร์นี่เป็นยังไงนะครับมีอาการลงมาต่ำถึงเส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับเขาขมวดเข้ามาหากันใช่ไหมครับ เมื่อขมวดเข้ามาหากันเสร็จ ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่ากลาง Bollinger Band มันก็จะค่อยๆดีด sideway ลงมาด้านล่างนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ด้านบนของ Bollinger Band มันก็จะบีดดันขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็คือว่า ถ้าขึ้นไปด้านบนมันจะไปชนเส้น200วันก่อนที่มันจะโค้งลงมานะครับ เราก็ดีดกลับขึ้นไปใหม่ อันนี้ก็คือทฤษฎีแนวโน้มหรือ pattern การขึ้นของราคานะครับ ราคามันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองการไกลเอาไว้ว่า ถ้ามองเช่นนี้นะครับ ราคาอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ก็หมายว่ามันก็จะค่อยๆดีดและสวิงตัวลงมานะครับ ราคาที่มันจะลงมาในจังหวะถัดมานะครับ ก็น่าที่จะอยู่ที่ประมาณราคาสักใกล้ๆใกล้ๆราคาสักหมื่น 12,000 11,000นะครับ11,000นะครับในการลงมานะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณเออไม่ใช่นะครับราคามันก็อยู่ที่ประมาณพันกว่านะครับ น่าจะเป็นประมาณ1,100นะครับ1,200นะครับ ก็คือรอรับที่1,200 1,200 1,300ได้นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ 1,287ใช่ไหมครับสำหรับตัว ETH USD นะครับ จังหวะของมันก็แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เขาเป็น เขาแท่งเทียนเขาเป็น doji นะครับ doji แบบนี้ก็คือกำลังตัดสินใจว่ามีโอกาสจะพุ่งขึ้นได้นะครับ เป็น doji แบบนี้ก็บอกว่า สีเขียวด้วยนะครับ ก็บอกว่าเป็นโอกาสที่จะพุ่งขึ้นได้ แล้วก็ก่อนหน้าเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ ปรับขึ้นนะครับ เราก็มองแบบนี้จริงๆนะครับ ก็ ดูแนวโน้มก็เป็นเช่นนี้นะครับ ทุกคนครับ ลุงก็เอากำลังใจของลุงทั้งหมดทุ่มไปให้กับทุกคนนะครับ ก็ อยากผลักดันให้ราคามันขึ้นไป ประเด็นลุงก็ใช้แต่พลังใจนะครับผลักดันให้ทุกคนนั้นได้กำไรจากการรับชมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นได้กำไรจริง ๆนะครับ เพราะว่า มันคือความหวังของพวกเรานะครับ เราก็อยากจะกล่าวให้มันมีค่ากลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราก็ดูนะครับราคาทั่วไปนะครับก็จะมี BCH นั้นอยู่ที่ 4,200 นะครับ EIO IOST ก็อยู่ที่ 0.44 ตัวนี้ก็มีโอกาสถ้าเข้าไปดูก็จะบอกว่ารอรับที่ 0.42 นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันเด้งมันก็จะเด้งขึ้นไปที่ 0.50 นะครับ เราอธิบายแบบไม่ต้องเข้าไปดูกราฟนะครับ ส่วน SIX นะครับก็อยู่ที่ 182 นะครับ ราคาก็ sideway ด้านข้างถึง sideway down ซิลิก้าตอนแรกก็จะมีโอกาสขึ้นไปที่ 1.2 นะครับ ทีนี้ก็ลงมาที่ 1.16 นะครับ ชิบะอินุนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังเสมอตัว sideway ด้านข้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีโอกาส น่าจะมีโอกาสที่จะ ทำกำไรให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะต้องหาจังหวะที่เขาลงมาต่ำสุดแล้วก็ ซื้อเอาไว้แล้วก็รอให้มัน sideway ขึ้นไปนะครับแล้วราคาก็จะค่อยๆ บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับชิบะอินุนะครับ สำหรับท่านนักลงทุนที่เก็งเอาไว้ก็ น่าจะได้กำไรกัน ก็ประเด็นก็คือช่วงนี้เราต้องแบบซื้อขายซื้อขายซื้อขาย แต่ว่าต้องได้กำไรเวลาขายนะครับ ต้องดูดีๆนะครับทุกคนครับ ทีนี้ก็เลยมาที่ตัว KUBCOIN นะครับราคาก็ร่วงลงมาจาก 50 ลงเหลือ 48 บาท 48 บาทก็แต่ว่าเป็น 48.99 นะครับก็อยู่ที่ใกล้ๆ 49 บาทนั่นแหละนะครับก็กำลังจะบวกขึ้นไปที่ 49 บาทนะครับ เจฟินนะครับหลังจากที่ stable ทาง เส้นเทรดมาที่ 19 บาทมานานนะครับทีนี้ก็ร่วงลงมาถึง 18.93 นะครับก็แนวโน้มก็ sideway down ลงมาแต่ก็ ถ้าเกิดมันลงมาแบบนี้มันจะต้องมีโอกาสลงมาที่ ราคาต่ำลงมาได้อีกนะครับ เห็นไหมครับว่าอย่างที่ลุงเคยเรียนให้ทราบว่าถ้ามันต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มาทางด้านล่างมันก็จะสามารถสวิงออกมาด้านล่างหมายว่ามันก็จะต่ำต่อมาเรื่อยๆนะครับเมื่อมี new low ใหม่มันก็ต้องมี new low ใหม่นะครับคือมันจะต้องทำ new low ใหม่นะครับจนกว่าอะไรครับ จนกว่ามันจะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นแล้วก็ดีด sideway ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็คือว่าถ้าเป็นแบบนี้เราลุงก็บอกว่าควรจะรอรับที่18 บาทถ้วนๆนะครับหรือซื้อที่ 18 บาทนะครับเป็นจุด ที่มันต่ำนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจังหวะที่มันน่าจะมีโอกาสที่จะลงมาที่ 18 บาทถ้วนๆได้นะครับอันนี้ลุงก็น่าจะถ้าเกิดว่าถ้าจะตั้งรอรับสำหรับเจฟินนะครับท่านก็ต้องรอแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้มันมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปเช่นเดียวกันเห็นจังหวะที่มันขึ้นแล้วสะบัดชาวเมาข้างบนนี้ไหมนี่จังหวะตรงนี้แล้วก็สะบัดปุ๊บทีนี้มันก็ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้อง ใช้เขาเรียกใช้ความที่สงสัยหรือระแวงสงสัยหรือจับผิดมันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีรูปลักษณ์แบบนี้เราก็ต้องจับผิดรูปลักษณ์ที่ผิดแผกหรือมีความพิเศษนะครับเราต้องจับผิดและจดจำเอาไว้นะครับเพื่อระแวดระวังภัยนะครับก็ให้ทุกคนนั้นแค่จ้องจับผิดนะครับถัดมานะครับ กาล่าเดิมนะครับกาล่าเดิมทีนั้นก็คิดว่าจังหวะของมันนั้น sideway ขึ้นมา น่าจะเป็นจังหวะขึ้นแต่เผอิญว่าพอหลังจากที่มันขึ้นพุ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นคำสั่งขายใช่ไหมครับราคาก็เลยร่วงลงมานะครับพอร่วงลงมาเสร็จ มันก็ไม่สามารถยืนอยู่บนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ได้แล้วมันก็ร่วงลงมาได้อีกนะครับต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ทีนี้ อาการแบบนี้ก็คือว่าเมื่อมันต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แถมราคา Bollinger Band บีบเข้ามากันแล้วมันต่ำกว่าก็มันมีโอกาสที่จะ swing down ลงมาได้อีกทีนี้ จุดต่ำสุดของตัวกาล่านี้ก็น่าจะมา ที่ 1.40 ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจังหวะแบบนี้เราก็อาจจะตั้งรับไว้ที่บริเวณ 1.40 นะครับคือตั้งซื้อรับไปรอเลยนะครับยังไงมันต้องมีโอกาส swing down ลงมาแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไป เราก็ฉวยโอกาสตรงนี้ได้นะครับดูจังหวะนี้ไหม มันสวิงขึ้นสวิงลงแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็แค่รอรับด้านล่างมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับทุกคนครับน่าสนใจนะครับในการทำกำไรนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ความ คิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูดาวโจนส์วันนี้จริงๆแล้วดาวโจนส์เมื่อคืนนี้บวกขึ้นมานะครับ30กว่าจุดนะครับแล้วก็สวิงขึ้นมาสูงนะครับ นั่นก็หมายว่ามีโอกาสราคาก็จะมีโอกาสที่จะบวกขึ้นมาได้อีกนะครับในวันถัดไปนั้นก็จะมี จังหวะคล้ายๆออกด้านข้างนะครับหรือจะกดดาวลงไปอีกก็ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ก็คือการลงมา 3 วันแล้วเป็นแท่งสีเขียวก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น จากดาวโจนส์ที่บวกขึ้นมานะครับก็ทำส่งผลอาจจะมีโอกาสให้คริปโตนั้นก็ ปรับราคาขึ้นมาปรับฐานอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็มีความหวังเช่นนั้นนะครับขอให้มันเป็นเช่นนั้นนะครับซึ่งมาดูที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำนั้นก็ค่อยๆ sideway down ลงมาเรื่อยๆถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายว่าหลังจากที่มันต่ำสุดมันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็จะลงมาที่ต่ำสุดเพราะฉะนั้นจังหวะของราคาทองคำ เราก็อาจจะรอรับที่ราคา 1,610 นะครับหรือ 1,620 นะครับถ้าเป็นแบบ ทวนๆหรือเป็นแบบรับแบบง่ายๆอันนี้ตัวนี้ก็คือเราก็ต้องรอนะครับว่าจังหวะของเขาจะต้อง sideway down ลงมาและต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะมีโอกาสลงมาที่ 1,620 บาทได้20 ออนต่อดอลลาร์ได้นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับถ้านักลงทุนโอกาสก็ยังคงมีนะครับ กลับมาที่ค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้ก็สวิงดีดกลับขึ้นมานะครับ38 บาทนะครับ สำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับเราก็พุ่งเลย 38.2 ขึ้นไปแล้วนะครับพอเลย 38.2 ขึ้นไปจังหวะถัดมามันก็จะมาที่ราคา 38.6 นะครับหรือ 38.8 นะครับ ก่อนที่ราคาจะ sideway down ลงมานะครับอันนี้ก็เป็น วาดรูปเป็นหลักฐานเอาไว้เฉยๆนะครับว่าเราเคยเก็งไว้ว่าเป็นยังไงนะครับโอกาสที่จะมาแล้วก็มันขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยนะครับแล้วมันก็ swing down ลงมาถึงเส้นบริเวณด้านล่างแล้วก็สวิงกลับขึ้นไป มันก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนสูงสุดนี่นะครับไปที่ 38.88 หรือ 38.86 นะครับไอ้จุด6นะครับก่อนที่มันจะ swing down ลงมาแล้วที่ 37 บาทกว่าๆก่อนที่มันจะขึ้นไปที่ 39 บาทนะครับถ้าเราไปดู time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น โอ้โหชันทีเดียวนะครับโอกาสที่มันจะสวิงขึ้นไปที่ 39 บาท 40 บาทก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าประเด็นคือว่ามันจะต้อง เดินทางมาทางด้านนี้ก่อนนะครับใช้จังหวะอีกลงมาที่ 37 บาท 36 บาท 37 บาทก่อนนะครับในอีกประมาณ 5 เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ 40 บาทยาวเลยนะครับจังหวะนี้นะครับน่าจะเป็นประมาณปี 66 นะครับถึงจะไป พบราคาที่ 40 บาทนะครับ ปี 66 นะครับ โอกาสปี 66 คือปีหน้าก็เตรียมตัวรับนะครับว่าค่าเงินบาทจะมีโอกาสไปแตะที่ 40 บาทนะครับสำหรับตัว time frame week นะครับเขาบอกมานะครับ เราก็ดูตาม time frame นะครับทุกคนครับ เราก็อันไหนที่มันแม่นก็พิจารณาดูนะครับว่ามันแม่น แต่ว่าถ้าอันไหนที่มันไม่แม่นก็ ล่มลืมกันไปนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Channel ลุงเทรดคริปโตนะครับ นอกจากราคาของคริปโต เราก็จะบอกราคาของ Forex ของดาวโจนส์ของตลาดพวกนี้มันมีส่วนสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็นำมาสู่ราคาของคริปโตนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงก็ ฝากให้สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อบริจาค เป็นทุนให้กับลุงนะครับ มันเหมือนเป็นเงินเป็นเศษเงินเล็กๆน้อยๆจากของทุกคนนะครับ แต่ว่ามันเป็นส่วนสำคัญนะครับให้กับลุงอย่างมากมายนะครับ ยังไงก็ฝากสมัครสมาชิก Channel ลุงเทรดคริปโตเข้ามาด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็รู้สึกสงสารลุงก็กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณที่กรุณาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ยังไงก็ลุงก็ดีใจนะครับ ที่ทุกคนยังมี feedback ให้กับลุงนะครับ ก็ กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ